ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Seven Knights Rebirth นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาพูดถึง อันนี้คนถามนะ พี่หมีครับทำไมช่วงนี้คนเลิก 7K ขาย ID กันบานเลย ก็ขออนุญาตสรุปแบบหมีๆแล้วกันนะ ข้อดีข้อเสียของเกมนี้สำหรับที่หมีเล่นหมีเป็นช่องที่พูดตรงไปตรงมานะ ก็บอกกันตรงๆเลยแล้วกันเนาะ ข้อดีของเกมนี้นะ บอกก่อนเลยมี 2 ข้อที่คิดได้ก็คือสามารถฟาร์มบี้ได้ครับ เพราะเท่ากับว่าสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยสามารถฟาร์มบี้ได้สบายๆเลยเห็นไหมอันนี้เพชรฟรี10,000ก็ถ้าเกิดเก็บเรื่อยๆว่าตัวใหม่จะมาอีก 3-4 เดือนเอ้ยสัก 2-3 อาทิตย์อะ บี้ก็น่าจะสัก 2-3 หมื่นครับ ก็สามารถเปิดตัวฟรีได้ อันนี้คือข้อดีนะ ข้อดีข้อที่ 2 คือเราสามารถที่จะอะไรครับ เอาตัว 3 ดาวบวก 5 เนี่ยเอามาผสมได้ตัวทองถูกไหมซึ่งหมีก็ทำให้ดูเห็นไหม C6 หมีมีตั้งกี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 เห็นนะ อันนี้แบบสายแค่หลักพัน เพราะฉะนั้นคือข้อดีเลยครับ ถ้าเกิดบางเกมเนี่ยจะดาวตันเหมือนอาจจะต้องเติมเป็นแสนนะแต่ว่าข้อดีของ 7K ก็คือเราสามารถจะผสมได้ถูกไหมโดยที่ว่าเราไม่ต้องอะไรมากมาย นี่ตอนเช้าฟาร์มได้เมลคีมาอีกตัวนี่โอ้ยขาไม้ดิเมลคีอยู่นี่ครับ ก็คือเราก็สามารถฟาร์มได้ถูกไหมผสมได้ก็คือสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยก็คือเล่นไปเรื่อยๆไงก็ตัว 6 ดาวตันหมดทุกตัวอยู่แล้วครับ อันนี้หมีเคยทำไกด์สอนไปเยอะเยอะแยะเลยนะเบลลิก้าอีกตัวหนึ่งอ่ะให้ดูเลยครับ
แสงจันทมิน
เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเล่นตามได้แน่นอนนะหมีเคยทำไกด์ไปแล้ววิธีการทำตัว
โปรดนำทางสู่สัจธรรม
C6 ดาวไงก็เดี๋ยวเอาไปว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เที่ยงเดี๋ยวมาลงวิธีให้แล้วกัน ถ้าเกิดคนที่ยังไม่รู้นะครับ ข้อดีก็คือมีแค่2ข้อนี้แหละที่คิดได้นะ ต่อไปเป็นข้อเสียใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวหมีพูดไล่จากประสบการณ์แบบตัวหมีเองแล้วก็เพื่อนที่เล่นแล้วเลิกกันไปหลายคนเนาะ เอาไปในส่วนข้อแรกเลยดีกว่านะ อันเนี้ยคนพูดไปประมาณ 90% ก็คือใช้เวลาเล่นเยอะเกินไป จริง อันเนี้ยหมีบอกเลยนะ โอ้โหหมีเล่น 7K เนี่ยแล้วหมีต้องเล่นเกมอื่นพร้อมกันอีก5เกมหมีเกือบตายเลยนะ คือวันหนึ่งนอนไม่เคยพอเลยครับ ตั้งแต่มี 7K มาเนี่ยเราก็ต้องเล่นเกมอื่นคู่กัน เอาง่ายๆนะเพื่อเอาง่ายๆแค่เล่นแค่ Seven Knights เกมเดียวเพื่อนๆก็จะตายแล้วใช่ป่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเรามาเป็นหมีอะต้องเล่นเกมอื่นอะเพราะมันเป็นงานด้วยไง เราต้องทำพร้อมกัน โอ้โหแบบ เกือบเข้าโรงพยาบาลได้อะเอางี้เลยดีกว่า <laughs> ใช้ว่าเล่นเยอะอะไร โอ้โห กิลต้องตีปราสาททุกวันใช่ไหมบางคนก็เบื่อนะ ตีปราสาททุกวัน อ้าวมี guild war อาทิตย์ละ2วันอะไรแบบนี้ raid boss ที่ต้องไปตี หอคอยไม่สิ้นสุดก็คือตอนนี้ตัน 250 อนาคตก็คงมี แล้วก็หอคอย 20 ชั้น ด่านอีกธรรมดา10 map ใช่ไหมฝันไลท์10 map นะครับ ลง arena สงครามเบตเตอร์เลตแต่จริงๆแล้วเกมเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆผ่านเสร็จแล้วเนี่ย มันจะว่างนะ อย่างตอนนี้หมีก็ว่างแล้วใช่ป่ะ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่ช่วงเดือนแรกหนักแน่นอนนะ มันต้องเล่นให้จบทุกคอนเทนต์ก่อนมันก็สบาย แต่บางคนเขาไม่ได้มีเวลาเล่นเยอะไงหมีเข้าใจอยู่บางคนเขาอาจจะมีเวลาเล่นวันละชั่วโมง2ชั่วโมงอย่างนี้ก็นานแน่นอนอ่ะบางคนเขาอาจจะแบบไม่ขี้เกียจทนอะไรแบบเนี้ยนะต่อไปข้อที่2ก็คือจริงๆเกมนี้มันมีระบบฟาร์มนะ auto ก็คือไม่ต้องมาเปิดเครื่องทิ้ง ถ้าเป็นของ Seven Knights 1มันต้องเปิดเครื่องทิ้งใช่ไหม ข้อที่2ของหมีนะครับ ก็คือจบด่านแล้วไม่มีอะไรทำนั่นเองนะ ก็ข้อเสียเกมเหรอ ก็อันนี้พูดตรงๆนะ เกมมันมีอะไรทำเยอะมากขนาดเนี้ย คือถ้าเกิดเพื่อนๆจบหมดเสร็จมันก็ควรต้องพักครับ ก็เป็นทางเลือกที่ถูกแล้ว สำหรับบางคนไง จบแล้วไม่มีอะไรทำ เขาเขียนมานั่งรอแพทไง เขาก็อาจจะเลิกเลยอะไรประมาณเนี้ยนะก็พอเข้าใจได้อยู่
มีของสวยๆเหมือน
ต่อไปข้อที่3ของหมีเองนะ อันนี้ก็คือดวงเกลือเล่นไม่ไหวครับ มันการันตี 200 ตัวใช่ไหมต่อ1ตัวนะ อันนี้ก็มีจริงๆนะ
ยินดีต้อนรับจ้า
อันนี้มี FC หมีหลายคนพูดอยู่ อย่างพี่ไคอย่างเงี้ย คนซวยอ่ะ การันตีทุกรอบเลยครับ ไม่เคยเปิดได้ 50 โล 100 โล 150 โล ต้องเปิด 200 ถึงได้1ตัว บางคนกว่าจะ C6 นะ โดนไปหลายหมื่น แต่อย่างไคของหมีนี่โชคดีนะ หมีเปิดไม่เคยเกิน 30 โลออก1ตัว แล้วก็ผสมได้2ตัว ฟาร์ม drop อีกตัวหนึ่ง ก็บอกจริงนะ ตู้นี้หมีไม่ต้องเติมเงินเลย <laughs> สบายมากเลยอ่ะ ก็เอา ruby มาเปิดถมไปเรื่อยๆ แต่หมีเข้าใจไง ไม่ใช่ว่าทุกคนจะดวงดีไง ใช่ปะล่ะ เข้าใจได้ หมีเข้าใจได้เลย เพราะว่าบางเกมหมีก็เกลือ ไม่ใช่บางเกมหรอก ส่วนใหญ่ก็ทุกเกมมาเกลือหมด คือหมีเข้าใจได้เลยนะ บางคนมัน อารมณ์แบบเปิด 200 ตัวได้1ตัวอย่างเงี้ย ว่าจะครบ7ตัว โอ้โห บางคนเขาอาจจะแบบไม่อยากทนต่อแล้วไง เพราะว่าตู้นี้ยังเป็นอย่างนี้ ไปเปิดตู้อื่นอาจจะเป็นหนักกว่าเดิมใช่ไหมล่ะ บางคนอาจจะเลิกด้วยเหตุผลนี้ด้วยนะครับ ต่อไปข้อที่4 เติมเยอะแต่ตัวที่อยากได้ไม่มาสักทีก็แบบ บางคนจะเติมตรงนี้ list ที่ต้องการใช่ไหมเนี่ย จะเอายอนฮีกับเมลคีใช่ไหม ปรากฏว่าอะไรครับ ไปออกแต่ตัวอื่น เพราะว่าไอ้ตู้ปรารถนาเนี่ยมันโอกาส drop 50% แล้วก็มีโอกาสสุ่มเนี่ยตั้งแต่ตัวทอง 5 ตัวจะเป็นตัวทองธรรมดา ส่วนใหญ่ออกตัวทองธรรมดามากกว่าไอ้ตัวบนไม่ค่อยออกหรอก แล้วก็มีโอกาสหลุด rate เยอะมากครับ บางคนก็อาจจะเติมไง แล้วก็ ตอนช่วงแรกเกมอ่ะที่มีกระแสโควิดดังๆอ่ะ คนเปิดตู้นี้เยอะมาก แล้วก็หลุด rate ชิบหาย บางคนเปิดบอกว่าไปประมาณ 300 กว่าโล อุ้ย มากกว่านั้นเยอะ 500 โลอ่ะ เปิด 500 โลเนี่ย ยังไม่ได้ยอนฮีสักตัวก็มีครับ สุดท้ายต้องไปแลกกระดานเอา ก็อาจจะทำให้บางคนรู้สึกว่า เฮ้ย เกมมันค่อนข้างแบบ มันใช้ดวงเกินไปด้วยอะในการเปิดนะ เขาก็เลยอาจจะเลิกนะประมาณนี้ ต่อไปในส่วนข้อที่5นะครับ บางคนรอรับ ID ไม่รีบเล่นครับ เพราะว่า สายวางแผนเนี่ยก็ยังไงก็ไปรับ ID ก็ถูกกว่า ก็ตอนนี้ก็มีคนขาย ID เยอะมากนะ ลองไปดูในบอร์ดได้เลยว่าหมีพูดอะไรเกินจริงหรือเปล่า คนขาย ID เกมนี้เยอะมากครับ ลองไปดูได้นะ ตามบอร์ดหูขายแบบกระหน่ำเลยจริงๆอ่ะ จากเมื่อก่อนตอนแรกอ่ะ ราคา O7K เนี่ย ID เป็นหมื่นเลยนะ โอ้โห เดี๋ยวนี้ตอนนี้เหลือแค่700 799 1,000 ราคามันตกมากอ่ะ แบบ แล้วมันก็มีคนขายเรื่อยๆด้วยประมาณนี้นะ นั่นแหละมันก็เลยทำให้คนที่ นั่นแหละมันก็เลยทำให้คนที่เขามองว่าเกมนี้มันไม่จำเป็นต้องเล่นครับ เดี๋ยวรอรับ ID ถูกๆก็ได้ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ตอนนี้ไปรับอ่ะ แค่1,000 บาท แค่ OC6 ไค1,500เอง โห หมีว่าถูกอ่ะ จะไปเติมเองเยอะ ทุกคนก็เลยแบบ ไปรอรับ ID กันมากกว่านะครับ ข้อที่6ก็คือด่านเยอะไปไม่มีตัวคีย์เล่นไม่ไหวนะครับ ก็อย่างเช่นจะเป็นในส่วนด่านอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องมีตัวคีย์ใช่ไหมอย่างลง raid boss บางคนไม่มีตัวคีย์ก็เล่นไม่ได้ใช่ไหมอันนี้เป็นปัญหาที่คนบ่นตั้งแต่วันแรกๆเลย ไปตีวัวครับพี่หมีผมเอา sniper ยิงไม่ตายอ้าวเป็นไงครับ เปิดยังไงเอสปาด้าไม่ออกเขาก็เลิกเล่นเลยก็มีนะบางคนรู้สึกแบบโอ้โหเปิดไปเยอะมากไม่ออกบางคนเป็นไงครับไปตีไฮด้าไม่มีปาสคาแต่จริงๆเอายูริตีก็ได้นะมันก็ไม่ได้ยาก แต่ว่าปาสคามันจะดีกว่า มังกรก็เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีคนไปฟาร์มแล้วก็เกมก็มีแจกเซอินนะใช่ไหมมันก็ไม่น่ามีปัญหาแต่ว่าในช่วงวันแรกๆนะบางคนไม่มีก็อาจจะแบบลำบากอาจจะไปปั้นตัวอื่นแล้วมันไม่ผ่านขึ้นมาเขาก็ไม่ได้สายอดทนอ่ะมาเล่นเกมสนุกๆแต่ว่าต้องโหดขนาดนั้นมันก็เกินไปใช่ไหม แต่จริงมังกรก็จูปี้ไปยิงก็ได้นะไม่มีปัญหาราเชลก็ยังผ่านเลยมังกร10นะครับ ก็ประมาณนี้อันนี้หมีไม่เกี่ยวนะคือหมีผ่านคอนเทนต์หมดเรียบร้อยแล้วหมีไม่ได้ทำอยู่แล้วเอางี้หมีจบวัวแต่วันที่2ไฮด้าจบแต่วันที่4ของหมีสำหรับหมีหมีไม่รู้สึกว่ามันยากนะแต่เพราะว่าหมีอาจจะเล่นเซฟนอกมาคือหมีรู้วิธีไงมันก็ไม่ได้ยากแต่ถ้าอย่างบางคนที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่แล้วแบบ เปิดตัวไม่ถูกไม่มีตัวแบกก็เหนื่อยจริงๆอันนี้ก็เข้าใจอยู่ อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้บางคนเขาไม่ทนไงใช่ปะเขามองว่ามันแค่เกมไม่จำเป็นต้องมาทนขนาดนั้น ข้อที่7นะครับหอ200ยากไหมโอ้โหอันนี้คำถามยอดฮิตเลยหอ200นะ ตอนนี้มีอยู่ที่ไหน235แต่มีสามารถจบ250ได้แต่มีขี้เกียจ <laughs> คือมีรู้สึกว่าจบไปก็มันก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วอ่ะก็เลยเอาแค่นี้แหละมีก็ทำไกด์บอกไปแล้ว220 230 250อ่ะใช้ทีมเดียวจบได้เลย คืองี้อันนี้หมีไปดูมาที่บอร์ดนะคนจบหอ200ไม่ได้ด้วยตัวเองเยอะมากครับขนาดหมีทำไกด์ บอกวิธีผ่านเนี่ยประมาณ 5-6 ทีมแล้วมั้ง ก็ยังมีคนที่เล่นผ่านไม่ได้แต่ว่า คืออย่างงี้ บางทีมันยากเกินไปอ่ะมันก็ยากจริงนะเพราะว่าชั้นหนึ่งจริงๆเนี่ยมันต้องแบบโอ้โหคอนประมาณ 10-30 รอบเลยกว่าจะผ่านใช่ไหมล่ะบางคนก็เรื่องเดิมๆคือไม่ทนครับใช่ไหมล่ะ แต่ว่ามันก็มีคนที่รับID ไปเล่นผ่านหอ200เยอะมากนะในบอร์ดลองไปดูได้ครับผ่านตั้งแต่1ถึง200 899 บาทชุดชิคกี้มิวอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้หมีก็ไม่รู้เหมือนกันก็ลองไปดูได้ครับ อันนี้หมีสรุปแบบสังเขปให้ฟังเลยนะก็มันค่อนข้างยากไปนิดนึงเหมือนกันเพราะว่าบางอย่างต้องใช้ตัวคีย์หลักอย่างบางคนไม่มีเบลลิก้าใช่ไหมก็ลำบากอย่างบางคนไม่ปั้นแทโอตอนแรกก็ไม่ผ่านเลยถูกป่ะแต่เราพูดถึงตอนเนี้ยอย่างเอาพี่ไคมาอย่างเงี้ยคนที่เปิดพี่ไคก็ผ่าน200แบบง่ายๆอยู่แล้วแค่ดิดนิ้ว250พี่ไคก็ยังได้เลยถูกไหมครับ นั่นแหละบางทีมันก็อาจจะไปมีปัญหาอย่างเช่นแบบบางคนเขาก็ไม่ทนเหมือนเดิม <laughs> ตัวไม่มีเล่นไม่ผ่าน ก็ไม่อยากต่อก็แค่นี้มันมองว่าใช้เวลาเยอะไปจริงๆด้วยแหละสมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆมานั่งรี1ชั้นเนี่ยประมาณ1-20 รอบใช่ไหมว่าจะ200อ่ะใช้เวลากี่วันอ่ะถูกปะ นั่นแหละอันนี้ก็คือเหตุผลที่บางคนเขาอาจจะมองว่ายากเกินไปมั้ง อันนี้ไม่ยากสำหรับหมีนะถ้าใครถามว่าพี่หมีแม่งบ่นยากไปโอ้หมีบอกเลยนะสำหรับหมีเกมที่ยากสุดคือแนวพวกตระกูล Soul Elden Ring หมีก่อนหมีมาทำมือถือหมีเล่นแนวพวกนั้นเนี่ยหมีก็จบคนแรกหมดอะ หมีบอกได้เลยนะสำหรับหมี Seven Knights นี่ยังรู้สึกว่าระดับกลางๆอยู่แต่ว่าถ้าถามบอกว่าคนคนอื่นแบบให้เขามาเล่นแล้วเขาต้องมานั่งทนอ่ะ เอางี้หมีมีเพื่อนเป็น FC เป็นผู้หญิงเยอะ <laughs> เขาเล่นอ่ะประมาณแค่3วันแรกแต่วันแรกเขาบอกว่าเกมสนุกนะแต่ว่าวันที่3มันเริ่มเล่นไม่ไหวแล้วเพราะบางคนเขาต้องทำงานวันละ10ชั่วโมงมานั่งเล่นอย่างนี้ก็ไม่ไหวอ่ะเขาก็เลยแบบ cancel เกมไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยให้ชีวิตตัวเองกลับมาเอาจริงๆนะมีคนเล่นนะประมาณ 2-3 อาทิตย์นะบอกว่าบ้านพังทะเลาะกับเมียทะเลาะกับลูกเยอะครับอันนี้หมีบอกได้เลยนะจาก FC เนี่ย <laughs> เขาก็เลยบอกว่าผมเลิกเล่นจะง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเข้าใจได้อยู่ ชั้น 20 ถึง 20 อันนี้หมีเคยทำไกด์ไว้แล้วเพื่อสามารถไปดูไกด์ได้นะครับแต่ว่าหมีไม่ได้เอา6ดาวนะเอาแค่ผ่านเพราะว่าหมีขี้เกียจก็นั่นแหละบางคนก็อย่างที่บอกครับถ้าไม่มีไกด์ใช่ป่ะพอจะผ่านแต่ละชั้นก็เหนื่อยนะใช่ไหมก็20นาทีชั้นหนึ่งอะไร30นาทีบางคนเขาก็อาจจะเหนื่อยคือหมีเข้าใจทุกคนได้ไงถูกป่ะ ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าคุณเล่นเกมเป็นพวกแนว Elden Ring Dark Souls มาจบทุกเกมแล้วจะไม่มีเกมบนโลกใบนี้หรอกที่คุณคิดว่ายากหมีพูดแค่นี้แหละเพราะว่าไอ้พวกนั้นมันยากกว่าเยอะ ไอ้พวกนั้นนะของจริงครับถ้าคุณจบได้ก็แปลว่าคุณเก่งจริง เรื่องนะเดี๋ยวมีดูก่อนมีจดไหม โอเค ต่อไปในส่วนข้อที่8นะครับสายฟรีเล่นไม่ไหวครับโอ้โหสายฟรีเล่นไม่ไหวเอาหมีก็เล่นทุกเกมอ่ะหมีก็เล่นสายฟรีสายเติมน้อยก็ดูได้ต่อเกมนี้ต้องมีเทคนิคนิดนึงในการทำตัวนะก็อย่างเช่นบางอย่างของหมีเนี่ยมีผสม3ดาวบวก5เนี่ยวันละ50 ถึง 100คู่หมีทำแต่วันแรกแต่บางคนก็ไม่ได้ทำตามหมีก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็รูบี้เนี่ยเราควรจะเปิดตู้ที่เราตัวที่เราต้องเล่นจริงๆครับอย่าไปเปิดแล้วก็ไปล็อกตัวที่ชอบแค่นั้นเองเอาแต่ตัวที่มันแบกหลังหักแค่นี้ครับจบแล้ว แต่บางคนเขาก็มีไงที่แบบว่าเขาเล่นแล้วเขาไม่ได้บอกว่าผมต้องเก่งครับพี่ครับผมเล่นเพื่อความสนุกก็จัดไป จัดไปแต่ก็อย่าบ่นแล้วกัน <laughs> ข้อที่9นะครับฟาร์มฝันร้ายไม่ไหวนะครับเนื่องจากว่ามันต้องมีตัวแบกถึง2ตัวใช่ป่ะอันนี้หมีก็พอเข้าใจอยู่แต่ว่าก็มีเหล่าสตรีมเมอร์หลายคนหรือว่าแม้แต่หมีก็บอกโอ้โหตัวฟาร์มทุกอย่างหมดแล้วอ่ะ อันนี้อยู่ที่ความพยายามของเพื่อนๆแล้วแหละ เอาหมีไล่ตัวฟาร์มฝันร้ายไปนะมีคนบ่น ผมฟาร์มฝันร้ายได้แค่ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งฟาร์มไม่ได้ก็เลยขี้เกียจเล่นแล้วไม่ไหวครับผมทำไม่ไหวครับตัวฟาร์มฝันร้ายมีแทโออ้าวกล้าหาญเนี่ย พี่ไค ยอนฮี ลินโอ้โหไล่ไปเลยเยอะแยะ
ฉันคือตัวแทนของลิขิตจากสวรรค์
เบลลิก้าเมื่อวานหมีลืมถอดคีย์ต้องขออภัยแต่เบลลิก้าสามารถฟาร์มได้เพราะว่าตอนนั้นขนาดหมีใส่
แสงจันทมิน โปรดนำทางสู่สัจธรรม
ลืมค่าอัตราคีไปนิดนึง ตัดอาคาคีไปใช่ป่ะก็กลายเป็นคี67ใช่ไหมครับ เอ้ย57ดิ7 7 57 6เออช่างมันไม่เป็นไร crit damage จะประมาณ250ไงก็ฟาร์มได้ เพราะฉะนั้นเบลลิก้าตัวฟรีก็ยังฟาร์มได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ แต่อย่างที่บอกไงว่าคือเกมมันค่อนข้างแบบละเอียดสูง มันต้องแบบมีตัวเฉพาะทางจริงอะไรแบบนี้ บางคนก็อาจจะแบบไม่ได้ศึกษา พอไม่ได้ศึกษาจริงเกิดขึ้นก็คือเล่นไม่รอดครับ เพราะว่าไม่มีตัวละครแบกก็มันก็จะลำบากเนี่ยแหละมันถึงบอกว่าสมัยสตรีมเมอร์วันแรกถึงบอกว่าทำไมแทโอควร C2 เพราะมันต้องมีฟาร์มตัวนึงแล้วก็ไปทำยอนฮีเห็นไหมก็จะมีอย่างหมีก็บอกไปตั้งแต่วันแรกแล้วใช่ไหมเออหมีก็บอกไปแล้วว่าอันนี้ก็อยู่ที่ความสนใจของเพื่อนๆแล้วแหละมันก็ไม่มีใครช่วยได้ใช่ไหมล่ะ ก็จบไปในส่วนข้อดี2ข้อแล้วก็ข้อเสีย9ข้อเพื่อนๆมีความคิดเห็นไงกับ Seven Knights ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะแต่สำหรับเกมนี้ข้อเสียจริงๆของหมีมีแค่กินเวลาเยอะเกินไปจริงๆเพราะว่าหมีทำเกมอื่นด้วยเราต้องมาเล่นเกมนี้โอ้โห อันนี้บอกเลยนะลองดูได้เลยว่าถ้าคุณเล่น Seven Knights แล้วคุณไปทำเกมอื่นได้นะโอ้โหแบบสุดยอดแห่งความตึงครับพี่บอกได้เลยอ่ะเออ เพราะว่าเอาจริงๆแค่เล่น Seven Knights เกมเดียวนี่ก็คือหนักมากแล้วครับในมุมมองของหมีนะเออเพราะคอนเทนต์มันเยอะถ้าเป็นคอนเทนต์ช่วงแรกที่เรายังไม่ผ่านอะไรมันคือเราต้องเคลียร์ให้หมดเนี่ยถูกป่ะแต่ถ้าเกิดเป็นตอนนี้มันจบหมดแล้วมันก็สบายแล้วเห็นป่ะมันก็ไม่รู้ทำอะไรแล้วไปวันๆเนี่ยรอตัวใหม่เข้าเก็บบี้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับอยากขอถามความคิดเห็นของเพื่อนๆหน่อยว่าข้อดีข้อเสียของ Seven Knights เพื่อนๆมีอะไรบ้างมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกหมีหน่อยได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ